สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phonchanok Chalermpong เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรสุดา เหมือนเมืองค่ะ เลขที่สามสิบแปด
มหกทับห้า วันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาเรื่องนาฏศิลป์ไทยค่ะ นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะแห่งการละครฟ้อนรำและดนตรี อันมีคุณสมบัติตามคัมภีร์นาฏะหรือนาฏยะ กำหนดว่าต้องประกอบไปด้วยศิลปะสามประการ คือ การฟ้อนรำ การดนตรี และการขับร้อง รวมเข้าด้วยกัน ซึ่งทั้งสามสิ่งมีอุปนิสัยของคนมาแต่ดึกดำบรรพ์ นาฏศิลป์ไทยมีที่มาและเกิดจากการสาเหตุตามแนวคิดต่างๆ หนึ่ง โขน เป็นการแสดงศิลปะชั้นสูงของไทยที่มีเอกลักษณ์คือ ผู้แสดงต้องสวมหัวที่เรียกว่าหัวโขน และใช้ลีลาท่าทางการแสดงด้วยการเต้นไปตามบทพากย์ การเจรจาของผู้พากย์และตามทำนองของเพลงพากย์ที่บรรเลงด้วยปี่พาทย์ เรื่องนิยมนำมาแสดงคือพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ สอง ละคร เป็นศิลปะการร่ายรำที่เล่นเป็นเรื่องราว มีพัฒนาการมาจากการเล่านิทาน ละคร มีเอกลักษณ์ในการแสดงและการดำเนินเรื่องด้วยกระบวนการลีลาท่ารำ เข้าบทร้อง ทำนองเพลง และเพลงหน้าพาทย์ที่บรรเลงด้วยวงปี่พาทย์ที่มีแบบแผนการเล่นที่เป็นทั้งของชาวบ้านและของหลวงที่เรียกว่าละครในราชาตรี ละครนอก ละครใน เรื่องที่นิยมเข้ามาแสดงคือพระสุทน สังข์ทอง คาวี อิเหนา อุณรุท นอกจากนี้ยังมีละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่อีกหลายชนิด สาม รำและระบำ เป็นศิลปะแห่งการร่ายรำประกอบเพลงดนตรีและบทขับร้องโดยไม่เล่นเป็นเรื่องราว ในที่นี้หมายถึงรำและระบำที่มีลักษณะเป็นการแสดงแบบมาตรฐาน ซึ่งมีความหมายที่จะอธิบายได้พอสังเขปดังนี้ สามจุดหนึ่ง รำ หมายถึงศิลปะแห่งการร่ายรำที่มีผู้แสดงตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง คน เช่น การรำเดี่ยว การรำอาวุธ เป็นต้น สามจุดสอง ระบำ หมายถึงศิลปะแห่งการร่ายรำที่มีผู้เล่นตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีลักษณะการแต่งกายคล้ายคลึงกัน ไม่เล่นเป็นเรื่องราว อาจมีบทขับร้องประกอบการรำเข้าทำนองเพลงดนตรี สี่ การแสดงพื้นเมือง เป็นศิลปะแห่งการร่ายรำที่มีทั้งรำ ระบำ หรือการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาวตามวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาค ซึ่งสามารถแบ่งออกภูมิภาคได้สี่ภาคดังนี้ สี่จุดหนึ่ง การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ เป็นศิลปะการรำและการละเล่น หรือที่นิยมเรียกกันทั่วไปว่าฟ้อน และฟ้อน เป็นวัฒนธรรมของชาวล้านนาและกลุ่มชนเผ่าต่างๆ
สี่จุดสอง การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง เป็นศิลปะการร่ายรำและการละเล่นของชาวพื้นบ้านภาคกลาง ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพเกี่ยวกับการกับเกษตรกรรม ศิลปะการแสดงจึงมีความสอดคล้องกับวิถีชีวิต และเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจจากการทำงาน หรือเมื่อเสร็จจากเทศกาลฤดูเก็บเกี่ยว สี่จุดสาม การแสดงพื้นเมืองภาคอีสาน เป็นศิลปะการรำและการเล่นของชาวพื้นบ้านภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย การแต่งกาย ชายสวมเสื้อม่อฮ่อม นุ่งกางเกงขาก๊วย มีผ้าขาวม้าโพกศีรษะและคาดมือถือตะคล้อง หญิงสวมเสื้อแขนกระบอกคอปิด ผ่าอกประดับเหรียญโลหะสีเงิน ปัจจุบันใช้กระดุมพลาสติกสีขาว สี่จุดสี่ การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ เป็นศิลปะการรำและการละเล่นของชาวพื้นบ้านภาคใต้ อาจจะแบ่งตามกลุ่มวัฒนธรรมไทยสองกลุ่ม คือ วัฒนธรรมไทยพุทธ ได้แก่การแสดงโนรา หนังตะลุง เป็นต้น มีเครื่องดนตรีประกอบที่สำคัญ เช่น กลองโนรา กลองโทน เป็นต้น ขอบคุณค่ะ ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ